ค่าวฮ่ำล้านนานะครับเนาะวันนี้เสนอเรื่องแมงปฏิโมงอีหลอแมงปฏิโมงกินเสืออีหลอ เป็นข่าวจุละอ่อนนะครับลองฟังผันเนอข่าวตลกส่วนคติธรรมหน่อยครับเนาะ แมงปาติโมง ไผเกยจังโหได้ฟังเปิ้นโอเป็นเรื่องหากยายมันมีจ้าใดลองฟังก่อนเจ้า มีพ่อแม่ลูกสามคนอยู่เฝ้า สมัยบ่มีไฟฟ้าตามโคมแค่สาย ตามโคมแค่สายเกียงไฟขี้หญ้าก่อนจะเข้ารับ นอนแม่มันกลางสุดแปงมุ้งแปงหมอนผ้าลบมาพรไว้ฮือลูกอาย อีลูกแปงสมัยก่อนคือตีลบตีนอนน่ะส่วนลูกพอใจ เป็นคนปากได้ถามเขียนว่าไปสปะพ่อแม่ถึงสองก็อดสาระ เดิกมาเตียงคอนเวลาลูกถามปอไทยลานี่สั่งกายามเป็ดเดินมาบ่งามแต่อัน โอ้ป่อป่อเดี๋ยวก่อนลูกขอถามนะเอ๊ะเป็ดมันยังมาย่างบ่งามมาอีหรอ พ่อตอบลูกใจ เพราะตีนมันสั้นย่างตึงบ่งามแต่ซ้ำลูกมันแปลกใจมันยังลอยน้ำแหมเหมาะเอ๊ะมันยังมาลอยน้ำได้ มันยังลอยน้ำจมฟูสอดดันตัวลอยงมปูงมป่ากุ้งนิ้วอีหอย ปลาลูกมันลอยกลางหนองน้ำกว้างค่ะลูกมันกระจ่างถามเนาะ เพราะมันมีขนของมันแป่งสร้างพ่อตอบขานกำนั้นเล่าลูกมันซ้ำถามโฮหน่วยบะเป้า บ่มีขนอันยังลอยอย่าพ่อมันก็ตอบ ในมันเป็นฟอยมันก็เลยลอยแม่นก็ลูกลา เป็ดมันลอยน้ำมันมีขนแต่เป้ามันมีขนมันยังลอยอีป้อ มันลอยได้กับขนอยู่ตรงไหนแล้วละอี ลูกบ่เลี้ยวใจก็เลยว่าลูกบ่แล้วใจว่าไก่เจ้าข้าขนมันมีมาพร้อมล่ำอีโลมันยังบ่ลอยตายจุ่มดิ่งน้ำเมนก็ว่าอันป่อนายป้อสุดกำกึดบ่จ้างขยายลับไปลับไปนอนตาบอดหัน อีโล มันขนคนละอย่างเอาลับลับอีไปอู้นัก ลูกซ้ำบ่นอนลูกนั่งจังกังจีข้างป่อมันถามซ้ำป่อเฮยป่อเฮย อันหนอไม่นั่นมันยังออกดันดินมาแหมเมาะ เพราะปลายมันเหลี่ยมเนื้อลูกบุตรตาฟ้าสาของมันเปลี่ยนไปอย่างอีหลุมกระจังถามนะสงสัย ลูกซ้ำกวนใจไปกะถามเป็นกำจูจี้กวนขี้เป็นกำถามอยู่ว่าจีดอกเฮ็ดอีปลายมันหมูกุยังออกดินดันโพดมาเอป้อมันเอกซะโหบะลูกมาถามติถามยาลับเหียบะลาถามฮันบะอีเนาะ นี่ก็ถามนอนี่ก็ถามเฮ็ดรับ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  ลาบเหียบ่ลาขาบไปสะกำลูกนั่งพอหน้าห้องป่อลูกมาก่อนเตอะป่อมันหุยนอมึงยังถามเสื้อฮู้บานี่เนาะถามอยู่หันน่ะมึงยังทำเสื้อเนี่ยยังบ่รับบ่นอนลูกมันบ่แล้วใจถามลืมหลายตอนจีหิดแมงจอนกำเบอร์กำบี เราทำอยู่หันหน่อยลืมหัวแล้วหัวหายถามเก้าสุดไปจูจูจีจีป้อมันเต็มทีขานลับเลยกึดใจจะไปทำนักระวังเน้อลูกล่านายมอนแมงปฏิโมงมันจังมาจอนนี่ละป่อมันเริ่มจุละมันบ่หลับนอนมันจักไหลคายเราอู้กันบนเฮือนลูกมันห่มผ้าแม่นตาออกมาถามซ้ำเอียกัวก็ดีกัวขยอขยันไข่หู้เรื่องอันเป็นไปยามดึกมาแล้วผู้ข้าลับไหลยังมีเสือลายเสาะสอดเลี้ยงไส้เราปอกกับลูกอู้กันย้อนอ้อมแอมอ้อมแอมพอดีมีเสียลายเราได้ฟังว่าได้คนมันจะรับอีหรอว่าแมงปฏิโมงแมงติโมงมันเป็นจะได้อีกเสือหันใส่งัวไม้ย่องเข้าใกล้หวังจะเข้าไปกับเติมอันสองปอลูกมัดไว้ลุ่มปืนกะล่างลุ่มอันเฮือนมันเสือย่องจะลักคบจีนกินนางแต่ว่าคนยังบ่รับกันเสียงขับไม้จะลักงัวกับงัวอันคนกับรับกำเตือเสือเลยฟกฟังคนรอคนรับเอื้อนจะกินดวงเพียงหลักตื้นเนี่ยดวงเพียงก็คืองัวควายนะครับกินเพียงมันห้องว่าดวงเพียงนะมันจูยินเสียงล้อเลียมลุ่มปืนเขาสองพ่อลูกอุ้มอำลูกก็ทำป้อไฟจังเคยหันปาติโมงดำเป็นแมงอย่างเจ้าลูกถามป้อป้อมันได้ที่ไม่จูลูกเต้าให้มันหลับนอนแต่ตักว่ามันจังกินคนตีปักนักดึกแล้วบ่หลับบ่นอนแมงปฏิโมงมันจังมาหลอนลากเอาไปนอนแล้วจะเอาคาอีแล้วมันจะคาอีหลบพ่อมันจูลูก โลกมันได้ฟัง ป้อลองบอกลามันกินอย่างจ้าฟองนั่นแหมเหมาะลูกมันถามแหมงัวควายหมูหมาเป็ดไก่มาจ้างมันคาว่าอันกินจามอีเสียหมอบอยู่ปืน ฟังลูกมันถามกำนั้นป้อมันก็ขานตอบถอยแมงปฏิโมงตัวหลวงบ่น้อยมันกินจุอันบ่ละที่ลูกว่ามามันคบกินซะบ่ได้นาอันสักอันอีเสียที่ว่าให้มันยังสังหารลากไปกลางตาง แล้วจุงไปคาอีหล่อกินมดแมงอย่างมันก็กินเป็ดไก่หมูหมาขนาดเสียที่ว่าซวกๆมันยังกินน้ำเฮ้ยเอียปอมจู้ลูกมัน โลกมันได้ฟังเลยลวดห่มฟ้าดักปากว่าตาแตบแซบเสือนั่งฟกฟังใจหมางลั่นแทบหมายจะฆ่ากินงัวฟังสองปอลูกเสือก็เลยกลัวขอนอนตัวงัวสักคืนว่าอัน ไอ้หรอไปตบหลังวัดนี่หรอข้าขอนอนตัวสักคืนนี่หรอกลัวแมงปฏิโมงไอ้หรอเสียจะมากินงัวบักกินสักกำไปขอนอนสุนงัวเหีย ขนลุกเต็มตัวเสียมันกว่ายานแต่เป็นกำพังเปิ่นเป้าลู่นอนยัดกลางงัวล่อนั่นเล่าโมกขาบอยู่เฝ้าดักไว้บาดเดียวเดียวนาน ไอ้หงผีพลอยมีสองใจม้อย จะลักงัวไปคาคนแต่ก่อนบนลักงัวลักควายไปคาเนาะ มันมาหลอดเฮือนยามดึกคำลาเข้าปืนเฮือนคาตีนั่น ผีมีงัวสามตัวโอ้แปลกใจแต่สั้น เลยก้มสอดดันหลูบงัวอีหลอมีคนจะลักงัวมันหลูบพอเอ๊หมอนี่จะได้มีงัวหล่อสามตัวเปิ่นมีอยู่สองอีหลอหลูบไปหลูบมา เลยก้มสอดดันลูบงัวยุบตัวปังซ้ายย้ายมาปังขวากำแขนกำเขาหนอกงัวยาวศอกคืบเส้น อีหลอว่ามันแก่ไปตัวใหญ่บ่เล่นเป็นจีนนางเอ็นเหนียวนักสวมไป กำมาไปปะกำตัดอีโลเป็นเสือว่าอันลูกงัวอีโลงัวมีสามตัวตัวทั้งกลางนี่น้อยถ้าจะเป็นลูกมันอีโล เป็นเสือหวังว่าลูกงัวเสือสะดุ้งเยะ สั่นไปถึงตัวแม่นแล้วซัวซัวปาติโมงเท่า ละเสียกันได้สึงอีนึกว่าแมงปาติโมงมากำเลยเนาะ แต่เป็นคนจะมาลักงัวเฮ้ยมันดิ้นต้วงเสือกลัวลับตาสั่นอย่างผีเข้าคนที่จะเอาบ่ฮู้มันเข้าใจว่าเป็นหัวปูบ่ตันว่าได้แต่งดังอีก เอาตัวนี้แหละสองเขาโอกันเอาฟ้าต้องคำเอาฟ้าต้องดำมัดคอจุง ยัดคอจุงโยน อีโลท่านมัดคอจุงไปได้งัวนี่ละงัวเท้าอีโล คนหนึ่งหลักไป ฟ้องตีตั้งก้นเสือก็เลยเดินอย่างจ้าลับหูลับตาใจสั่นซ่าซ่าบ่นึกพอหน้าเป็นคนถึงตายกำนี้เสืออับตาโจรย่างเดินย่างเดินโดยกลดอมดอมไอ้หล่อหมอนั่นจักตั้งนาไอ้หล่อหมอนั่นไม่แซ่ตีตั้งหลังเสียกันรับหูรับตาย่างด้วยโกนบ่นึกว่าเป็นแมงปฏิโมง ไปลอดจอดแผวป่าดงไม้อ้อมขโมยสอง ยอมย่างพัก มันเอาเสือไป ล่ามจุงจักมื่นมัดปื้นเก่าไม้ มันนอนอีหลอมัดไปปื้นเก่าไม้มันหนีไปนอนบนเก่าไม้ อย่างใหญ่ไล่เลาะเสาะตีแป่งมอนขึ้นง่าไปนอนรอแจงก่อยคา แจ้งเจ้ากูจะฆ่างัวตัวนี้ครับก่อน แต่เป็นหางหมีมัน ไปใบหน้าออกล่ายามเด็กสอดเสาะยามเด็กถึงเวลามันก็สะเพาะปิกงามาตีอ้างเคยนอนหันเสือโคตรคู่ อยู่ปื้นลูกหอนมีมันก็ง้อมถามเสือปากตาลอีโหลสองคนหนีขึ้นไปนอนบนเขาไม่ อ่าแล้วก็มัดเสียไปตั้งหลุมแต่เป็นหางหมีก็นั่นปีหมีจะปิกมานอนหางตัวเก่าอีโหล หมีก็ง้อมถามเสือปากตาลว่าโหโหไอเสือคิงนอนอย่างหันตีปื้นหางมันหมอบลีเสือเตะปากจูแล้วเอามือจี้อีโหล แต่งสาบว่าไปเดือดดังแดะลิ้นเจ็บเจ็บ แมงปฏิโมงหันคิงจะไปนั้นมันนอนบนหันอีโหลเตะปากเตะคอเดือดยังไม่เดือดอีเนาะจี้ขึ้นทางบนแมงปฏิโมงนอนอยู่บนนั่นไงมันกินนะอีกเสียก็กินหมีก็กินอย่างมันก็กินหมดอีโล ตั้ง คิงจะไปนั้นมันนอนบนหัน ตัวมันน่ากลัวข้าพอสลังจุงข้าเดินทางกำจักอีโลมันเตียวตั้งนามือมันสวัดไม่แซ่จดกลกูกำอีโลมันจุงห้าบนไหนข้างหนึ่งมันจุงข้างหนึ่งมันไม่แซ่เขียนห้าด้วยกลอีโลแต่มันเป็นคนละคนเนาะ มีว่ามีไหนข้าดีไข่หันเป็นได้ตัวมัน ดำกะว่าโกงเสียว่ามันนอน อยู่บนองค์ลงหลับนอนขนข้อเลิงโฟโฟมีมันขำใจ สูอยู่นี่เนอเดี๋ยวข้าจะขึ้นไปใจอีหลหมีเฮานะฮะจะขึ้นไปเพราะมันจะตรวจจะได้อีหล มันสาวก็ไม่จนปอเฟียนไหวยึงยังขึ้นไปสองใจสะดุ้งไอ้เหรอ ก็ก้มลงมาหันว่ามีขึ้นก็จักมีดาบสวัสดอิลวัดว่า คมมีดดาบต่อแสงตาวันมาบซัวตองแสงอยู่หันเมืองเมืองอีโล หมีขึ้นต้นไม้ไกลจะไปเทิงเสียมันก็เอิงห่างมันอยู่หันอีโลสองงานก็ได้ว่าเป็นหยังก็ไม่เพี้ยนหนึ่งอย่างอย่างอย่างอีโลเขาเป็นหมีขึ้นมาสองคนก็ได้กำมีดดาบออกมาเนี่ยก็เก่งวัดไปวัดไม้ละท่านหมีหันคำนั้น หมีงอมโผกำจักลากมาย่ำคนตื้นมีตำกำจักไอ้โลเสียคมมีดบางบาดมือมีงับสวัดกลมผอองมือมีหันเลือดย้อยให้ห้องอือสวัดตีนสวะมือหกหล่นใจใจโลนึกว่าเป็นหางมันส่วนสองขาโมยว่าซวยแต่ใบหันเสียตัวลายลุ่มปืนดีดหน้าไม่หนีลอยไป สะเวินตกหะคนไปตีเออคนตกหะไปคนตีคนต่างเสือก็สะตกเจียกวิ่งเหมือนกันคนตีคนต่าง โกงต่างขัวต่างยานอีหลอตโรต่างคนต่างกัวสองคนกันหนีขึ้นไปไม่จนนี่ล่ะ ตก เสียงดังตุ้มสวายหลอด หมีกันล่นเสียกันล่นคนกับป่ายหลอดได้เล่านิยายนิทานปืนบ้านพอล้อพอม่วนงันพี่น้องขอจบข่าวสารเขียนนำแต่งน้องบ่ถูกบ่ต้องสำนวนขอท่านผู้อ่านจะไปเล่าควัน ยามพอสมควรจบลงเต่าอีเล่าสู่กันฟังก่อนละนายเฮยครับจบข่าวข่าวปฏิมงครับ